เลขเด็ดแนวทางฮาหนอยแม่นมันมาแล้วและเลขวิ่งเข้าทุกวันมาอีกแล้วไปชมกันเลยครับพี่น้อง ขอบคุณที่รับชมครับผมถ้าแม่นก็ช่วยกดไลค์จุดแชร์ไปเยอะๆเลยครับพี่นอ้องประวดที่แล้วมันเข้าเต็มขอบคุณมากครับผมที่รับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจด้วยนะครับผมเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหนะ้าสวัสดีครับ